ครับผม สวัสดีครับช่องเกษตรตามฝันนะครับ เมื่อนี้ก็ อ่ามีโอกาสนะครับมาอัปเดตนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวเจ้ามะลินะครับ ก็คือ นะครับรอบนี้ก็มากะ เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ครับแต่ละช่อก็เหลืองอลามนะครับเต็มทุ่งแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ กะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นะครับ พอดีกะ ช่วงนี้ล้อรถเกี่ยวเข่าอยู่นะครับ นี่ครับแต่ละช่อก็สมบูรณ์นะครับ นี่ครับเหลืองอลามเต็มทุ่งแล้วนะครับ นะครับ ช่วงเช้านะครับมื้อนี้วัน ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ โซนเลาะนาใกล้ๆนี่ก็เก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าก็ เหลือแต่เข้าผมคนเดียวนะครับ ครับละแวกนี้เขาเจ้าก็ขึ้นเล่าหมดแล้วนะครับ นี่ครับของผมกับพร้อมเพื่อกันนะครับพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ หัวน้านะครับข้าวเจ้ามะลินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดินเบิ่งรอบๆนะครับผม ครับ ห่วงแต่ละห่วงกะ สมบูรณ์ดีนะครับ กะ แต่ละห่วงก็สมบูรณ์ดีนะครับเม็ดข้าวก็สมบูรณ์ดีนะครับตรงดีนะครับ ก็เป็นแนวทางที่ ตัดต้นข้าวนะครับที่ผมได้ใส่ตัดต้นข้าวไปนะครับ คลิปแรกๆที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ จนฮอดเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะเหลือแต่ว่าเกี่ยวแล้วเราจะได้ผลผลิตหลายปานใดนะครับ จะ สู่ของเขาเจ้าที่เขาเจ้าบ่ตัดบ่นะครับ นี่ครับ เบิ่งให้นี่ก็ นี่ครับห่วงเขาก็สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ทดลองนะครับผมก็ทดลองแล้วก็เป็นแนวทางอีกแนวหนึ่งนะครับที่ บางท่านบ่อยากขายหญ้านะครับที่เจอปัญหาหญ้าหลายๆคือผมนะครับ แล้งช่วงแล้งนะครับ แรกๆนี่แล้งคักนะครับบ่มีน้ำนะครับ ก็ หลังจากนั้นผมก็ตัดนะครับ ก็มีน้ำมาใส่ให้ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับ นะครับก็เป็นความโชคดีอยู่นะครับสองปีแล้วนะครับที่ทำการตัดใบข้าวนะครับ นี่ครับห้องเขาก็ ถือว่า พอใจนะครับ กับพระยางเบิงให้นี่อีกนะครับรอบๆนะครับ เหลืองอลามนะครับ นี่ครับ ข้าวก็บ่บ่ล้มนะครับ ต้นข้าวบ่ล้มนะครับ เพราะว่า กะสั้นกว่าข้าวเขาเจ้านะครับ ตัดแล้วก็ มันขึ้นมาใหม่ก็ ค่อนข้างจะสั้นนะครับ เปรียบเทียบกับข้าวเขาเจ้านะครับ ก็เป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ นี่ครับ ข้าวก็ยังตั้งดีนะครับ ก็จะทำการเก็บเกี่ยวมื้ออื่นเช้านะครับ พอดีก็ จองรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผลผลิตจะได้หลายปานใดเดี๋ยวผมจะสรุปสรุปให้ฟังนะครับ นี่ครับหน้าข้างกับเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนผมถ่ายทำตอนนั้นเขาเจ้าเหลืองของผมเขียวนะครับ มารอบนี้